ผมก็จะพยายามตอนนี้ปัญหาของผมคือเจ็บตูดเจ็บตูดเจ็บตูดตอนนี้ตัวเต็งรุ่นเคนะครับพี่เน่ง
เฮ้ยอย่าบอกเขาที่รุ่นอะไรนะ รุ่น A รุ่น A
รุ่นเอรุ่นเอรุ่นเอเลยพี่
รุ่น K เขาไปไล่ดูว่ารู้อายุเท่าไหร่
สวัสดีครับผมตื้อใน MAT-TEW Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมกับพี่ชายสุดหล่อหล่อหรือเปล่าเนี่ยคนนี้ดูซิพี่มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อวันนี้เหรอฮะวันนี้พาลูกชายมาแข่งรายการ เสือภูเขาใจเกินร้อยครับผม
เนี่ย ตอนนี้พี่ขวัญกับผมอยู่ที่อุทัยธานีนะครับ พี่เขา มาเพื่อการนี้เลยนะครับ เพื่อเอาลูกมาชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน10 ขวบใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่นะครับรถเพียบภารกิจของผมในวันนี้นะครับ ผมจะออกไปปั่นเสือภูเขาใจเกินร้อยนะครับ โดยที่ไม่ซ้อมเลย จักรยานก็ไม่มีของตัวเองนะครับ ปกติปั่นเสือหมอบใช่ไหมวันนี้ไม่มีครับ วันนี้ยืมพี่เขาครับ เป็นจักรยานสำรองก็เลยลงไปแล้วก็เอาซะหน่อย แล้วมาดูกันว่าพรุ่งนี้ 50 กว่าโลนะครับ ผมจะทำได้ไหมเพราะผมไม่เคยปั่นเสือภูเขาเลย เรามาติดตามกันว่าผมจะทำได้ไหมวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเจอกันครับผม สู้ๆครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกไป ปั่นจักรยานนะครับ <coughs> ที่งาน จักรยานชิงถ้วยพระราชทานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูฝน อย่างโหด ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่า ผมจะทำได้ไหม และทำได้กี่กิโลหรือจบเลยก็ได้นะ ไปตามดูกันครับผม วัยรุ่นแก๊งผมครับ พร้อมไหมครับ วันนี้เอาแชมป์มานะฮะพร้อมครับ ตามมาครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแก๊งวัยรุ่นนะฮะเพื่อนใหม่ผมเอง พร้อมไหมครับพี่ดุ๊ก พร้อมไหมครับ น้ำโมพร้อมไหมครับ
เอาฟังบีทลูกไป
ไป ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เส้นปล่อยตัวแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถทำได้ กี่กิโลนะครับ วัดไปฮะ รุ่นผมนะครับ รุ่นน้ำหนัก 90 นะครับ น่าจะมีผมคนเดียว มาแล้วครับ มาแล้วครับ คนนี้ ตัวเต็งรุ่นเคนะครับพี่เน่ง
เฮ้ยอย่าบอกเขาที่รุ่นอะไรนะ รุ่น A รุ่น A
รุ่นเอรุ่นเอรุ่นเอเลยพี่
รุ่น K เขาไปไล่ดูว่ารู้อายุเท่าไหร่
ไปครับปล่อยตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูตามทางกันมาพร้อมไหมพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ผมก็หลุดกลุ่มไปแล้วนะครับ ไม่ได้หลุดดาวนะครับ โดนทิ้งอะ เหนื่อยมาก ไปเรื่อยๆครับ พี่ติ้ว ตอนนี้ฝนตก ผมอยู่ที่ถนน333แล้วนะครับ อันนี้ปั่นออกมาได้สักพักละ เดี๋ยวเราไปกันต่อเรื่อยๆนะ ยังอยู่ครับยังอยู่ ตามไปดูเลยครับ ผมมาได้ไกลขึ้นแล้วนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องสนใจใคร ตอนนี้ผมอยู่แถวเขาแล้วนะครับ ชิวๆ ไปครับไปครับ จริงๆวันนี้ดีเรื่องหนึ่งนะครับ คือแดดไม่ร้อนนะครับ ถึงฝนจะตกปล่อยๆแต่ว่า โอเค ถือว่าชิวๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขึ้นเขาแล้ว อันนี้เนินสูงมาก ต้องใช้แรงหน่อย ไป คือตอนนี้แม่งชันมาก พี่ยังเหนื่อยเลย ยังเหนื่อยเลยครับพี่น้องครับ ที่ผมแทบจะ คลานขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมขอขึ้นก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ยังคงรั้งตำแหน่งสุดท้ายไว้ได้นะครับ แต่ผมก็เห็นบางคนก็รถ service ขนกลับไปหลายคันแล้วนะ รถ service แบบแบกกลับแบบมียางแตกบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ส่วนผมครับ ตอนนี้ 25 กิโลละ คือศูนย์ที่เขาแจกน้ำเขาเก็บน้ำหมดแล้วนะ เจ้าหน้าที่กลับบ้านหมดแล้ว ผมก็จะพยายามตอนนี้ปัญหาของผมคือเจ็บปูด เจ็บปูด เจ็บปูด เพราะว่าผมไม่ได้ปั่นมานานมากแล้วแบบรถก็ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย แต่ว่า ความเสี่ยงมันบังเกิดนะครับ ลองดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน จะพยายามให้ถึงที่สุดครับ ไปลุ้นกันครับผม
A few minutes later.
ขยับครึ่งนึงก็ได้พี่ได้นั่งสบายเอียงลงนะครับ
ครับได้แล้วพี่ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับผมว่าจำยอม เพราะว่ามันกดดันมากครับ ประมาณว่าผมมีรถหวอทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าอยู่ในภาวะนี้ลำบาก ไม่เป็นไรครับ ได้มา3 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เส้นชัยดีกว่าครับ เส้นชัยที่ไม่ชนะเป็นแบบไหนครับ ตามไปดูกัน สนามนี้เป็นสนามแรกนะครับ ใจเกินร้อยนะครับ Mountain Bike วันนี้ผมก็ขอบคุณพี่ขวัญนะฮะสำหรับรถเท่ๆนะครับ รถน้องดุ๊กเนี่ยนะฮะคันเล็กนะฮะ แต่ว่าใช้ได้เลยพาผมมาตั้งไกล ต้องกลับไปต้องล้างรถให้พี่เขาแล้วเนี่ย อย่างโหด นะครับ ไม่เข้าเส้นชัยไม่เป็นไรแล้วครับ แต่ว่าใจเกินร้อย ขอบคุณพี่ๆมากนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เป็นไงครับ
ถ้าปั่นไม่จบนี่เขาได้อะไรไหมครับ
บัตรไม่จบได้ถ้วยครับ
ไหนครับเราไปเอาที่ไหนครับ
นี่ครับ
ไปหยิบได้เลยฮะ
ได้เลยครับ
ภารกิจปั่นพิชิตอะไร <laughs> ตอนนี้เนี่ยปั่นเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยนะครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีวันนี้ ผมก็กลับมาแล้วนะครับ อาจจะไม่สำเร็จครบถ้วนนะครับ แต่ว่าก็พยายามที่สุดแล้วนะครับ เขาก็ให้ถ้วยมาปลอบใจนะครับ กับประกาศนียบัตรนะครับ ก็เป็นเกียรติมาก ขอบคุณจักรยานดีๆ จากน้องดุ๊กนะครับ ขอบคุณพี่ขวัญนะครับ แล้วก็ขอบคุณรายการดีๆ ที่มาจัดที่อุทัยธานีด้วยนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ MAT-TEW Channel นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ ที่ช่อง YouTube MAT-TEW Channel นะครับ กดยากหน่อยแต่กดให้หน่อยนะครับ แล้วเราจะผลิตผลงานดีๆให้ทุกท่านได้ชม วันนี้เหนื่อยสุดๆ ได้มา1,000 กว่าแคลอรี่ครับ ต้องไปกินให้มากกว่านั้นนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ